นายชำนาญจันเรืองรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์แนวทางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นประธานในการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นนะคะ โดยมีการเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็น สิบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยกันค่ะ มีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ สำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคมองค์กรบริหารส่วนจังหวัดของประเทศไทย สมาคมสันนิบาตประเทศไทย สันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยค่ะ สมาคมองค์กรบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย สมาคมพนักงานเทศบาลแห่งประเทศไทย สมาคมข้าราชการส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย สมาพันธ์ปลัดเทศบาลแห่งประเทศไทย สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะคะ โดยที่ประชุมก็มีการหารือแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะแก่คณะกรรมาธิการในเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่งยังไม่สามารถเป็นอิสระในการปกครองส่วนท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ยังมีประเด็นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ รวมถึงการกระจายอำนาจในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เคยเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการด้านบริการสาธารณะ ซึ่งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการกำหนดไว้ค่ะ แต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุว่าหากหน่วยงานใดก็ตามมีความพร้อมในเรื่องของรายได้ ก็จะให้เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลด้านการจัดการบริหารด้านสาธารณะ ซึ่งในส่วนนี้ปัญหาจะต้องทำอย่างไรนะคะ ให้หน่วยงานท้องถิ่นของรัฐมีความพร้อมในเรื่องของรายได้และบุคลากร เพื่อสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาในการจัดการบริหารด้านสาธารณะในแต่ละประเทศประเภทได้ นอกจากนี้นะคะยังมีปัญหาเรื่องการทำงานทับซ้อนกันระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่น ดังนั้นในการออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญต้องดูในเรื่องของหน่วยงานที่ทับซ้อน ต้องแก้ไขปัญหาให้เทียบเท่ากันด้วย ไม่ใช่ให้ส่วนกลางมีความสำคัญมากกว่าส่วนท้องถิ่น แต่ควรให้ความสำคัญเท่าเทียมกัน ด้านนายชำนาญค่ะ ก็ระบุว่าเรื่องกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่มีประเด็นซึ่งอาจขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนั้น สามารถหารือกันและส่งข้อสรุปพร้อมไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยและหาแนวทางแก้ไขกฎหมายได้ พร้อมกันนี้ค่ะ ต้องหารือว่าการทำงานในส่วนของส่วนกลางยังมีส่วนใดที่เข้าไปทับซ้อนกับท้องถิ่น ก็ต้องมีการแก้ไขปัญหาด้วยการแบ่งงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะให้ดำเนินการทำหน้าที่ต่อไปค่ะ